สวัสดีครับ มื้อแลงนี้ก็มาหาตีปลาช่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะมีตัวไหมนะ กี้ก็ตีไปสักพักแล้วล่ะ นี่เอาไปเปลี่ยนเหยื่อมา ใช้เป็น lobster ยางนะครับ no sinker นะ ใช้ตะกั่วกรงเล็บนะครับ ตะกั่วเนโกะ ฝังอยู่ในตัวเหยื่อ นี้น้ำลงไปเยอะเลย น้ำค่อนข้างตื้นมากเลยนะ มาลองหาตีดูครับ แนวน้ำตื้นๆ เผื่อมันจะเข้ามา ตรงนี้มีปลาขึ้นเยอะนะ พวกลูกปลาขึ้นเยอะเลย กัดครับ มีฟอง เฮ้ย คายไปแล้วมั้ง กระชากออกไปคายไปแล้วมั้ง เฮ้ย เหมือนยังอยู่ เหมือนยังอยู่ สายวิ่ง วัดเลยนะ เสี่ยงวัดไหม โอ้ย หลุด วิ่งย้อนเข้ามา ไม่ติดเลยเลย แสดงว่าจังหวะกระชากมันคงสะดุดหญ้านี่แหละ แล้วก็คายเหยื่อทิ้งไปแล้วนะ ที่เราวัดว่ามันมีอะไรรั้งน่าจะเป็นหญ้ามากกว่า โอเค งั้นแสดงว่าส่งสายนานไม่ได้ <coughs> มีตัวนะ แสดงว่าส่งสายนานไม่ได้เลย เพราะข้างล่างมีสวะ ทีนี้จะต้องเสี่ยงวัดเลยครับ ถ้ากัด ไม่รู้จะซ้ำอีกว่านะ มันตกใจไปแล้ว
A few moments later.
ขนาดตีใต้น้ำยังไม่กัดเลยจ้า ลองเปลี่ยนเหยื่อ ทวินมิกสีม่วง ของนานิกอามันโดนะ ตัวนี้ยางบางมากเลย ก็มาใส่ตีน้ำโล่งๆเนี่ยครับ ตีลุยป่าไม่น่าจะได้ครับตัวนี้ อ้ยา ปลาดุกว่ายวนอยู่ ลองดูสิ เรียบร้อย จับทำเหยื่อซะเลย วิชามาร นะครับไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล วิชามารวิชามาร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะ มีแผลมีเลือด จากอะไร เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวลองลอยดูครับ ลอยผ่านหน้าผ่านตา พี่ดุกเรา นะ แรงมาก อึ๊บ ไปว่ายไป ว่ายไปล่อชะโดมา ระหว่างรอเราก็ตีกับปอมต่อครับ ตอนนี้ทุ่นไปอยู่นิ่งเลยครับสงสัยมันจะ ลงดินนะตรงนั้นตื้น ตีซ้ำไปตรงน้ำตื้นหน่อย เนี้ยกัดจริง ลากดินมาเลย นี่ กบยางทวินมิกซ์นะครับ ตัวนี้เหยื่อนิ่มมากติดง่าย นะ ตัวไม่ใหญ่ครับ หลุดละ ไป ตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวปล่อยครับไป ปึ๊บ ไปแล้วจวดไปเลย